แป้งแมลงหวี่ขาว ก็คือมันช่วยส่งเสริม
อะไร คาอะไรนะ
ตัว
เขาให้ใช้คู่กันน่ะแต่ว่า
สารฆ่าแมลง
มันก็ดีขึ้นครับ
คาร์โบซันแฟนก็
คาร์บอนซัลเฟต
มันยอดอะไรออกมาใหม่อะไรเงี้ย
อันนี้ก็จะได้พวกเพลี้ยไฟเนี่ยแต่มันไม่แรงเท่าไหร่
นี่อะไรเนี่ย
เพิ่นเขาใช้คู่กันน่ะครับ
แอคทิเฟตอันติเฟตโอ้ยอันนี้
เออ
มัน
มันต้องใช้แล้ว
เหลืองมันมีใบเหลืองใบกีฬา
ไม่ดีบอก
กำจัดเลย
ใช้พวกเนี้ยนี่แหละปาก
มันเหมือนกันเด้อ
แต่ว่ามันจะเป็นอันนี้มันขึ้นทะเบียนกับพวกเพลี้ยจักจั่น
มันคนละตัว จักจั่นมันใช้ส่วน
กีฬา
อันนี้ต้อง
มากในน่ะ
มีขาวนี่แล้ว
ใช้หรอก
เปลืองเปล่าๆ
เปลืองเอา
อัน
ใช้อันนี้อันเดียว
คาโบนี่ยังพอได้อยู่
เปลืองเปล่าๆเพียจักจั่นใน
เอาไว้สลับเฉยๆคือ มันถ้าระบาดหนักๆให้ใช้ไอ
มะม่วงเปล่า
มันมีเพี้ยจักจั่นนี่ก็บวกใช่ไหมบวกอีกนะ
อีมิดาสักหน่อย ไม่บวกไอตัวนี้อัน
ไม่อันนี้จัก
ไม่
ติเฟตที่
จั่น
คือมันฆ่าได้หลายเพี้ยเขาบอกว่า
จักจั่น มันใช้ มันเป็นพวกปากดูดนี่แหละแต่มันขึ้นมากับเพลี้ยจักจั่นฝ้ายตัวเนี้ย
ก็ตั้นไงแล้วจะใช้เพื่อ
เข้าขึ้นในฝ้ายเลย ไม่ได้แนะนำให้ใช้ในสวนเอง
เออเปลือง
อันนี้ไม่ต้องใช้ไอ้คาร์โบซันแฟนพอโอเคกว่า
ใช้อันนี้อันเดียว
ได้
เอาไว้สลับกลุ่มสารเพื่อให้มัน
กับตัวอื่น
ไม่
ไม่ให้มันดื้อยา
แต่คือถ้าระบาดไม่รุนแรงก็ใช้ตัวนี้พอไหวแต่
ตอนนี้
ครับ
ถ้าระบาดรุนแรงให้ไปใช้พวกอิมิดาใช้ฟิโพนิลพวกนั้น
ใช้หลายๆทีสลับ
ที่
อย่างนั้นอ่ะ
อีวีได้มันจะแรงกว่าไอ้ตัวนี้
ใช่แรงกว่าเยอะเอาเนี่ยถ้าเอาอิมิดาบวกอะ
มันยังอ่อนกว่าโปโด
พวกได้มันมีไหมขายไหมน่ะแถวนี้ที่เป็นน้ำมันปิโตรเลียมอ่ะ
มีหรือเปล่า
ไม่มี
White oil
ผมไปซื้อที่ขอนแก่นที่ เดียว
white oil หรือว่าพวก
ไอออย
sun spray oil อะไรพวกนั้นอ่ะ
โอ้ซีโบซัน
ไม่มีขอนชุมแพก็
ไม่มีเลยบ้านเขา
มีต้องสั่ง
ไม่มี
ต้องสั่งเอา
มีต้องสั่งใช่
ไอ้พวกนั้นอ่ะ
เออถ้าสั่งได้ก็สั่ง
ถ้าเอา
ครับพอได้สั่งพอได้
ถ้าเปอร์เซ็นต์ของตัวน้ำมันเนี่ยมัน80กว่าๆนะให้อันนี้ก็ดูข้างขวดว่ามันแนะนำของพวกเพี้ยอัตราเท่าไหร่สมมุติมันแนะนำอยู่ที่ประมาณ
สี่หลัง
100ให้ลดลงมาครึ่งนึงเหลือ
อันนี้คาบูซันแฟนเห็นบ่ค่ะ
50 แล้วก็เอาไปผสมกันกับตัวอิมิดาสมมติอิมิดาแนะนำข้างขวดว่าค่าเพี้ยไฟ6เอาลดลงมาเหลือครึ่งนึง
ตัวไต่ตัวใหญ่
ใช้
เอามาผสมกันปุ๊บแต่เวลาพ่นต้องระวังเพราะอีน้ำมันมันจะร้อนเดี๋ยวมันจะไหม้อันนี้จะไปฆ่าพวกหวี่ขาวได้ดี
ช่วยแกมัน
เพราะว่าเจอกันไม่ให้ไอ้ตัว
จะได้ ก็กินตอนเย็น
ฉีดตอนเย็น
ฉีดไม่ให้มันร้อนมาก
อันนั้นที่ซื้อใส่ไทย
แหละ
อันนี้แหละ
นี่
บ้านเรามีอยู่
พอมี
บ้านเรามีขายอยู่บ่คะ
แต่พอมี
พอมีหาได้อยู่เนาะอ๋อ
พอมี ครับ
น้ำมันมันจะมีสองสูตรสูตรที่เป็น
คาโบ
67% EC กับสูตรที่เป็น 83.3 หรือ 83.9 นี่แหละจำไม่ได้แล้ว 80 กว่ามันมีสองสูตรต้องดูข้างขวดว่าเพื่อนแนะนำที่อัตราเท่าไหร่
เพิ่นเอามาให้เท่าใดฮะ
ให้เอามันมาบวกกันกับพวกอิ
ใช้ตามนั้น
ครึ่งเราเอาอันนี้
มิดาจะช่วยให้พ่นได้ดีฆ่าได้ดีขึ้น
อันนั้นก็ ออยไอออยนี่จะ
สำหรับ
จะเปอร์เซ็นต์
หวี่ขาวน้ำมันแต่ต้องระวัง
น้ำใสๆเลย
มันใสๆมันมีน้ำข้นกับน้ำใส
80%น้ำใส
ถ้าถูก สูบน้ำไปแล้วมันจะมันจะ
มันจะขุ่น
เป็นมันอ๋อ
น้ำข้นน้ำใส
น้ำข้นน้ำใส
อันที่เขา
รู้เรามีอยู่พอมัน
ผมไปซื้อขอนแก่นผมไปถามซื้อ
อ่า
ถามซื้อมันมีอยู่ร้านนึงนะมีทุกอย่างเลยอ่ะร้านขอนแก่นนะ
นั่นใส่มัน
สวนข้างๆปล่อยทิ้งไว้ไม่ทำ
เดี๋ยวก็มาสวน
ไม่
มันก็มาหาสวนพวกหน้า
เรา
ไอ้สวนคนอื่นอ่ะงามใช่ไหมล่ะอิจฉากันนะยาฆ่าหญ้า
แล้ว ซัดโลดเลย
ใส่แม่งเลย
ปีที่แล้วยา
อ้าว
ปีที่แล้วโดนยาฆ่าหญ้าเลย
ฆ่าหญ้าผมโดนเนี่ยเนี่ย
อ้าว
เออ
โอ้โห
สวย
เออ
โดก
สวย
เอาข้าวอ่ะ
สวยกว่าเขาใช่ไหม
ยาฆ่าหญ้าใส่เลย
ทำงามเกินเพื่อนนะอิจฉายาฆ่าหญ้า
ตายซ้ำ ทำงานเกินหมู่
ใส่ ยุบเลย
ใจร้าย
ถ้าปีนี้ยิ่งสนุกนะล่ะราคามันดีโดนยาฆ่าหญ้าเป็นเรื่องนะ
บอกก็ถามว่า ถ้า คือทำยังไงจะให้มันได้ผลผลิตทำไมไม่ถามเราอะไรเงี้ยเฮ็ดยังงามใส่ปุ๋ยอย่างที่ก็แนะนำเราไม่ได้
เขียนบอกเขาไปเลยว่าใส่อะไรบ้าง
อะไร เดี๋ยวไม่ได้ห่วงเลย
เขาอิจฉา
เขาจะได้
ให้ทำ
ได้เหรอ
สำนักเราเขา
ก็คือหนูจะเข้าตอนไหนมันเข้าไม่
กำลังขึ้น
เอาเวทสองพอ
ได้
แล้วคิดว่าพี่เข้าได้ไหม
พี่ป้อม
หนูจะเข้าไปรายงานผลอะไรอย่างนี้
พี่ป้อมบอกกรมว่าให้กรมน่ะเปิดที่ว่าเหมือนกับให้เกษตรกรน่ะเข้าไปถามได้ทุกเรื่อง
พี่ป้าไม่ได้เป็นญาติกับกรมปะ
เฮ้ยแกอันนี้มัน
เป็นผู้บริหารจากศูนย์
ฉันเปล่าวะ
เออทำเหมือนพี่ป้อมเป็นผู้บริหาร
เออสั่งไงเออสั่งได้
เออลองมือลองตรีนะสิ
ต้องรีบส่ง
แต่ว่าแผ่นพับไอ้ที่พี่ป้อมเอามาตอนนั้นล่ะค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวอันนี้มันอะไรเนี่ยลายมือเจ้านี่ว่าเนี่ย
ได้เอาให้เขาอยู่